วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันบริเวณด้านหน้าเวทีนะคะ ซึ่งจะมีน้องก้านแก้วและเกล็ดแก้วร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะ ท่านนายกค่ะ ท่านปลัดนะคะ และขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอค่ะนะคะ ท่านยานิพัฒน์นะคะศรีโคตรค่ะ ท่านนายอำเภอบางใหญ่นะคะ ชุดแรกนะคะนำโดยท่านภาคินวรปิชาค่ะ ประธานสภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และสมาชิกทุกๆท่านเลยค่ะ ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะซึ่งขาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งทุกท่านสมาชิกทุกๆท่านทุกๆเขตนะคะ ในจังหวัดนนทบุรีนี้ได้ให้การสนับสนุนนะคะ และตามด้วยผู้อำนวยการ ส่วนราชการนะคะ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีทุกส่วนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะทั้ง 13 ท่านนะคะ ทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนนะคะ มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ หากไม่ได้นะคะผู้ ทุกท่านในที่นี้งานก็จะไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเราร่วมเป็นเจ้าภาพในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่นะคะ งานส่วนต่างๆ ทุกท่านมีความสำคัญทั้งสิ้นค่ะ ค่ะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพนิ่ง ภาพที่2เดี๋ยวเราจะ action กันสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มพลังในการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ก้านแก้ว เกล็ดแก้ว เต้นด้วยค่ะ น่ารักมากนะคะ แก้วโม่งของเราค่ะ ค่ะ
น้องแก้วโมนำชัยที่ทุกสิ้น
เฮ้พร้อมกันนะคะ 1 2 3ชูมือซ้ายมือซ้ายเลยค่ะ รวมพลังอบจนนทบุรีนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีค่ะ ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ บ๊ายบายกล้องนิดนึงค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราได้ถ่ายทอด Facebook นนทบุรีเกม 2024 นะคะ ให้กับผู้ชมทางบ้านได้ชมค่ะนะคะ รวมถึง Facebook ทั้ง 3 ส่วนด้วยกันมีเว็บเพจนะคะ มีเว็บไซต์ของทางผู้จัดได้ดำเนินการด้วยค่ะ ค่ะ ขอให้อีกหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณในชุดที่ 1 ค่ะ ต่อไปขอชุดที่ 2 นะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่า ได้